ฆ่าลูกเขาจริงๆไม่ฟังคำพี่แม้แต่นิดเดียว สั่งตัดหัวเจ็บชั่วโคตร เดือน พี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าโทษถาบรรดาศักดิ์ บ้านที่สุขหัวนอนยังไม่มีเหลือเลย เดือนรังเกียจพี่ไหมพ่อเคียงข้างพี่อยู่หรือเปล่า
แค่มีพี่กับลูก ต่อให้กัดก้อนเกลือกิน เดือนก็พร้อมจะยอมตายอยู่ข้างๆพี่ มันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้สิพี่
พี่ขอบใจ ไม่ยอมลำบากยังไม่ทิ้งกัน ไปเถิด ไปตายเอาดาบหน้า นี่เมื่อเขาไม่รักเรา เราก็ไม่ต้องอยู่ สำหรับกับคนในเมืองหลวงขอกันที กูหลวงศักดาสร้างความดีมาทั้งชีวิต ความดีไม่เคยปรากฏ คนดีกลับมองเป็นคนชั่ว แต่คนทำชั่วกลับมองเป็นคนดี ถ้ากูหลวงศักดาทำดีไม่ดี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กูไอ้หลวงศักดา ก็จะไม่ขอสร้างความดี
หลวงศักดา
กูจะเลวให้สุดขั้ว ชั่วทุกคนที่เห็น กูจะขอตัดขาด กับไอ้พวกในเมืองหลวง ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กู จะยึดอาชีพเป็นโจรปล้นจี้ กูจะปล้นทุกคนที่ขวางหน้า ฆ่าทุกคนไม่เว้น ไอ้หลวงศักดา ที่เคยจงรักภักดีต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้ว มันตายจากโลกนี้ไปแล้ว หลังจากนี้ จะมีแค่กูขุนโจรเสือดำ
ท่านหลวงศักดา ดีแล้วเหรอครับ
มันทำไมจบแบบนี้สิพี่ แล้วทำไมเป็นโจรเนี่ย
กูคือโจร เสือดำ จะออกฆ่า และก็ปล้นทุกคนทุกที่ใครขวางจะฆ่าให้หมด สิ่งที่กูเกลียด และกูไม่ชอบ นั่นคือคำพูดเพราะๆไอ้พวกปากปราศัยใจเชื่อดคอ ของไอ้พวกคนในเมืองหลวงกูไม่อยากได้ยิน จำไว้นะจะตาคุณขาครับผม อย่าเสือกพูดกับกูเสือดำ มันจะมีเพียงแค่ ไอ้และอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจไหม อีเดือน
เข้าใจจ้ะพี่
อีเดือนไป
พี่
กูถามว่า มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจ เข้าใจแล้วจ้า
บัดซบ หูมึงแตกเหรอ กูไม่ชอบคนพูดเพราะเลย กูเกลียด อย่าเสือกพูดกับกูอีกตอบกูใหม่ชัดๆว่ามึงเนี่ยเข้าใจกูไหม
เออรู้แล้วชิบหาย
เขาด่าฉันแกนั่งขำกันเลย มีความสุขมากนะฮะ แต่ดี กูชอบแบบนี้ อย่าเสือกพูดเพราะกับกูอีกนะกูเกลียด เข้าใจไหม
บอกว่ารู้แล้วชิบหาย
ไอ้ดาว มึงตอบพ่อชัดๆว่ามึงเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เอาใหม่ชัดๆตอบดังๆว่าเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ประชดประชันนะ
ไอ้เล่นแม่สลิงสลิงแตกแก
เออ ต้องแบบนี้
ใครกินลิงอะไรวะ
สุเลง มึงนี่ ไอเด่น มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจครับพ่อ
ไอเด่น
อย่าทำลูกอย่า
น้องยังไม่รู้เรื่องเลยพ่อ
บอกลูกด้วย อย่าเสือกพูดเพราะกับกูอีก
ขนาดลูกขึ้นยังต้อง
เฮ้ย ตัวอย่างไม่เห็นแล้ว พวกกูเสือดำไม่ชอบอะไร พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับ
เข้าใจขอรับเหรอ
นาย
บัดเขา
นายเดี๋ยว นาย โอ้ย เฮ้ยไอ้พวกโง่ทุยไอ้พวกบัฟฟาโลนี่ไอ้พวกกระทิงแดงไอ้ควายเขาก็บอกอยู่ไม่ชอบคนพูดเพราะใช่ไหมขอรับ
ควายกว่ากูอีก เตะซ้ำแผลเก่าแม่งเลย
มองเฮียอะไรล่ะ
หน้ามึงนะ พูดอะไรนะ
กูถามว่ามึง มอง เหี้ยอะไร
วันนี้ใส่อารมณ์ใส่เสียงกับกูด้วยนะ ไอ้เด็กดี มึงกล้าพูด เออ กูชอบ เอาอีก
ชอบแบบนี้เหรอไอ้สัส
แม่มันช่างไพเราะสนอหูกูเสือดำจริงๆ
เอาไงดีพ่อ
เอาแบบนี้แหละ มึงต้องหาบ้าบิดแบบนี้
จับเรียกค่าไถ่ดีไหม
คนไหนวะ
สามคนเนี่ย
ดูลิเกหรือจะมากินตับลิเกใกล้ขนาดนี้
ไม่กลัวไฟดูดด้วย จับเรียกค่าไถ่ไหม
ใจเย็นๆเฮ้ย
มาอีก เอาไงพ่อเล่นเลยไหม
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมึงออกไม่ได้ที่นี่ถิ่นเขา
ซีเลงเหรอ เวียเหรอ
มึงเห็นจะโดนกระทืบจนได้ เอา เตรียมตัวออกรถ ไอ้คุณเด็ก มึงทำครอบครัวกูต้องชิบหาย10 ปีแก้แค้นยังไม่สาย วันข้างหน้า กูจะกลับมาเหยียบที่นี่ และวันนั้น จะเป็นวันตายของมึงไอ้ขุนเดช โอ้โหคุณครับ
ไม่ยกมอไซค์มาด้วย
ขอบคุณครับที่แจก ขอจบประวัติ ของอัศวิน
ถือใส่กรอกลำด้วยจะไม่สวย
แต่นี่ข้างหน้าอีกองครับ โอ้โหแจกกันหน้าเวทีเลยทีเดียวครับคุณเอาไปแจกศิลปินขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ใจดี
นี่กูป้นไส้กรอกมาแล้ว ไปแจก ขอบคุณนะครับแม่ไปด้วยครับ ขอจบประวัติ ของอัศวิน ต้องยอมสิ้น ศักดิ์ศรี มีพวกคนพาลใจผี มันกับ ความดีกระเดื่อง ขอเป็น คนไพร่ ใจพานหาที่ กบดานเล่งด่วน หนีคนใจเปราะ ชอบปวน ที่คิดเรรวนสร้างเรื่อง
ไม่ทันที่ตระเตรียมตัว
ขอบคุณนะครับ
ตามคำผัวนำพา บอกลูกน้อยตายดับ ลาแล้วเมืองฟ้า หูเฟือง
เลิกพูดสำเนียงเสียงสนอ เลิกพูดให้ร้อง กับพี่ ใช้คำว่าไอ้ หัวอี นับจากนี้ ต่อเนื่อง ขอ ไปเป็นเสือ ในป่า ดีกว่า เป็นหมา ในเมือง
ไม่
สร้างความเสียใจของประจานและมิถิน
ไม่ตามที่เด็กกับเรา กูเป็นโจร